สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังผมทศพล ดำเนินผลและบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม วันนี้ผมมีพระอริยสงฆ์ พระเกจิอาจารย์อาวุโสแห่งเมืองนครศรีธรรมราช เป็นเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้าในยุคปัจจุบันอีกรูปหนึ่งท่านเป็นที่เลื่องลือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งวิทยาคม ด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเมตตามหานิยมค้าขายโชคลาภกันอยู่เนืองๆ ท่านเป็นศิษย์สายเขาอ้อที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่เจริญศรัทธาของสาธุชนทั่วไป เป็นที่รักนับถือของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเพชรเม็ดงามอีกเม็ดหนึ่งของเมืองนครศรีธรรมราชในขณะนี้ที่จะแนะนำให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ลูกศิษย์ลูกหาตลอดจนสาธุชนทั่วไปให้ได้รู้จักกันในวันนี้ และส่งถึงอนุชนคนยุคใหม่ให้ได้ศึกษาติดตาม และขอเผยแผ่คุณงามความดีขององค์ท่านเพื่อนำไปเป็นข้อมูลที่จะตามไปกราบไหว้พระดีเปี่ยมด้วยเมตตา ถือเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอย่างยิ่งในปัจจุบันพระอริยสงฆ์พระเกจิอาจารย์ของเมืองนครศรีธรรมราชระดับแนวหน้าในยุคปัจจุบันพระเดชพระคุณรูปที่จะแนะนำให้ได้รู้จักกันในวันนี้คือ พ่อท่านบุญให้ ปทุโมหรือพระครูพิสารวิหารวัด เจ้าคณะตำบลปากพูนและเป็นเจ้าอาวาสครองอยู่วัดท่าม่วงตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช สิริอายุปัจจุบันครบ 94 ปีในวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2565 ที่ผ่านมานี้พูดถึงเกจิดังของจังหวัดนครศรีธรรมราชคงไม่มีใครไม่รู้จักพ่อท่านบุญให้ ปทุโม แห่งวัดท่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเกจิชื่อดังแห่งยุคผู้ปลุกเสกจตุคามปี 30 และปี 45 อันโด่งดังและเป็นศิษย์เอกแห่งสำนักเขาอ้อซึ่งปัจจุบันถ้ามีพิธีพุทธาภิเษกในวัดใดจะขาดไม่ได้เลยจะต้องนิมนต์ท่านเข้าร่วมพิธีทุกครั้งพ่อท่านบุญให้ ปทุโมท่านเป็นพระผู้สมถะแห่งเมืองนครศรีธรรมราชท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ดังในยุค 5G ท่านมีความเชี่ยวชาญด้านวิทยาคม เป็นที่เลื่องลือไปทั่วภาคใต้ จนได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้ามนต์คาถาแห่งภาคใต้ ที่สร้างวัตถุมงคล ที่มีพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดเมตตามหานิยมให้เกิดแก่สาธุชนเป็นที่ยอมรับและศรัทธา ขอเป็นลูกศิษย์ ซึ่งมีทั้งทหารตำรวจประชาชนพลเรือนล้วนเคารพศรัทธาในตัวท่านและเคยมีลูกศิษย์ของท่านที่เป็นทหารกล้าของกองทัพภาคที่ 4 ต่างล้วนเข้ากราบนมัสการพ่อท่านบุญให้ และท่านได้มอบตะกรุด ให้พกติดตัวไปปฏิบัติหน้าที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทหารหาญหลายต่อหลายรายล้วนมีประสบการณ์แคล้วคลาดกันมาหลายหน จนเป็นที่เลื่องลือว่าท่านเป็นเทพเจ้าแห่งวิทยาคมด้านคงกระพันชาตรีและแคล้วคลาด ผู้ที่มีวัตถุมงคลของท่านไว้บูชา จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ค้าขายและโชคลาภ ส่วนผู้ที่ได้บูชาพระเครื่องของพ่อท่านบุญให้ ต่างล่ำลือในเรื่องพุทธคุณ ในด้านคงกระพันชาตรี เมตตาค้าขายโชคลาภกันอยู่เนืองๆท่านมักจะได้รับกิจนิมนต์จากวัดวาอารามต่างๆทั่วประเทศที่รู้จักในเกียรติคุณของท่านให้ร่วมในพิธีพุทธาภิเษก วัตถุมงคลต่างๆมาโดยตลอด
พ่อท่านบุญให้ ปทุโม
ท่านเป็นพระผู้มีแต่ให้และให้แต่บุญแก่ผู้ที่ไปกราบไหว้บูชา ท่านไม่เคยปฏิเสธญาติโยมเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่ว่าดึกดื่นขนาดไหน เพราะท่านถือว่าเมื่อเขาลำบากมาหาเราแล้วเราต้องช่วยสงเคราะห์สะเดาะเคราะห์ต่อบุญให้กับเขา
พ่อท่านบุญให้ ปทุโม
ท่านเป็นพระที่ตั้งมั่นบำเพ็ญเพียรตั้งมั่นในสมณธรรมอย่างเคร่งครัดมีวัดปฏิบัติที่เรียบง่าย ปฏิปทางดงามเป็นที่เลื่อมใสศรัทธา ของผู้ที่ได้พบเห็นเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อีกรูปหนึ่งจนได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ในระดับแนวหน้าในยุคปัจจุบัน
พ่อท่านบุญให้ ปทุโม
ท่านได้นำวิชาความรู้ด้านวิทยาคมเป็นกุศโลบาย ในการอบรมสั่งสอนศีลธรรมให้แก่ประชาชนทั่วไปได้ยึดหลักธรรมคำสอน ตามแนวทางของพระพุทธศาสนา เป็นวิถีสำคัญในการประพฤติปฏิบัติธรรมและเข้าถึงธรรมะได้อย่างง่ายดาย ไปครับ ไปติดตามประวัติปฏิปทาของ
พ่อท่านบุญให้ ปทุโม
แห่งวัดท่าม่วงเกจิดังแห่งนครศรีธรรมราชโดยละเอียดกันครับ ไปครับ ท่านพ่อบุญให้ ปทุโม หรือพระครูพิสารวิหารวัด พระผู้สมถะแห่งเมืองนครศรีธรรมราช ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุค 5G พ่อท่านบุญให้ ปทุโมท่านเป็นเจ้าอาวาส ครองอยู่วัดท่าม่วงตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช และยังเป็นเจ้าคณะตำบลปากพูนที่ครองเพศสมถะด้วยความสมถะ ท่านเป็นพระที่บำเพ็ญเพียรตั้งมั่นอยู่ในสมณธรรมอย่างเคร่งครัด มีวัดปฏิบัติเรียบง่ายปฏิปทางดงามเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้ที่ได้พบเห็นเป็นที่นับถือศรัทธาของชาวนครศรีธรรมราชเป็นอย่างยิ่ง ถือได้ว่าท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกรูปหนึ่ง และได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้าในยุคปัจจุบันท่านได้รับสมญานามจากคณะศิษยานุศิษย์ที่เลื่อมใสศรัทธาว่า เป็นเทพเจ้ามนต์คาถาแห่งภาคใต้ที่สร้างวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเมตตามหานิยมให้เกิดแก่สาธุชนพ่อท่านบุญให้ ปทุโม ท่านเกิดในสกุลสุขขนาน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2471 ณ หมู่บ้านทองคำ ตำบลบ้านเนิน อำเภอเชียงใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช โยมบิดาชื่อนายสงโยมมารดาชื่อนางทองนวลสุขขนาน ท่านมีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน9คน ท่านเป็นคนที่6ในวัยเยาว์ท่านมีอุปนิสัยเรียบร้อยเป็นเด็กดีไม่ชอบเที่ยวเตร่ ตั้งแต่เริ่มเข้าวัยรุ่นมีความประพฤติเรียบร้อยจิตใจฝักใฝ่สนใจในหลักธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเป็นคนขยันขันแข็ง มีจิตใจเมตตากรุณามาตั้งแต่เยาว์วัย แม้กระทั่งวัวควายที่เลี้ยงไว้ไถนาท่านให้ความรักดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีจะคอยตัดหญ้าให้กิน มาโดยตลอด จนกระทั่งท่านอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ท่านได้เข้าพิธีอุปสมบททดแทนคุณบิดามารดาบุพการี เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2491 ณ วัดพระหอม ตำบลบ้านกลาง อำเภอเชียงใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพระธรรมปาราจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์และพระประหลัดฝาก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระมหาทองเป็นพระอนุสาวนาจารย์ท่านได้รับฉายาว่าปทุโม มีความหมายว่าดอกบัว เมื่อได้อุปสมบทแล้ว ท่านได้มุ่งศึกษาพระปริยัติธรรมทั้งได้ศึกษาร่ำเรียนสรรพวิชา จากพระครูทักษิณธรรมสารวัดพระหอมซึ่งเป็นลูกศิษย์พ่อท่านจับวัดท่าลิพง อย่างใกล้ชิด ได้รับเมตตาถ่ายทอดสรรพวิชาอาคมต่างๆให้อย่างครบถ้วนไม่มีปิดบังพ่อท่านบุญให้ได้หมั่นฝึกฝนทบทวนปฏิบัติวิทยาคมต่างๆที่ได้รับการถ่ายทอดมาจนเชี่ยวชาญเกิดพลานิสงส์ เป็นสมาธิอย่างน่าอัศจรรย์สรรพวิทยาคม ที่ได้ร่ำเรียนจากพระครูทักษิณธรรมสารแห่งวัดพระหอม เป็นวิชาสายเดียวกับพ่อท่านเอื้อม แห่งวัดบางเนียน อำเภอเชียงใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2494 ท่านได้เดินทางมาภาคกลาง แถบเมืองหลวงได้อยู่จำพรรษาที่วัดเขมาพิละตารามอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยเป็นเวลา 13 พรรษา หลังจากนั้น ท่านอาจารย์ก็ให้ท่านพ่อบุญให้เป็นเจ้าอาวาส วัดท่าบันเทิงธรรมเขตบางกอกน้อยซึ่งที่นั่นท่านได้บูรณะซ่อมแซมกุฏิศาลาโรงธรรมเสนาสนะต่างๆถึง3 พรรษา กระทั่งปีพ.ศ. 2508 ท่านได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดพระหอมเป็นเวลา1 พรรษา ก่อนย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสวัดท่ามะเดื่อ อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงเป็นเวลา6 พรรษาณที่แห่งนี้เองที่พ่อท่านบุญให้ได้มีโอกาสศึกษาวิชาต่างๆกับพระอาจารย์สำนักเขาอ้อหลายๆท่านเช่น พระสมุทรสงฆ์วัดตะโหมด พระครูการชาติวัดคอนสารา พ่อท่านนำ พ่อท่านทอง จวบจนพ.ศ. 2513 พ่อท่านบุญให้ ได้มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดท่าม่วง ซึ่งในตอนที่ท่านเข้ามาอยู่ใหม่ๆนั้น มีเพียงพระหลวงตาอายุ 80 ปีอยู่เพียงรูปเดียว และเป็นวัดที่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมาก มีเพียงโบสถ์เก่าๆที่ค่ำคร่ากับกุฏิผุๆพังๆเท่านั้น ด้วยความมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวในปีต่อๆมา พ่อท่านบุญให้ก็สามารถชักชวนให้ชาวบ้านมาร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมวัด เปลี่ยนเสาโบสถ์ใหม่ เปลี่ยนหลังคา และสร้างผนังโบสถ์ พร้อมกันนี้ยังเป็นองค์อุปถัมภ์ในการสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ของโรงเรียนวัดท่าม่วงในปีพ.ศ. 2514 และสร้างหอระฆังพ.ศ. 2515 สร้างเมรุพ.ศ. 2517 สร้างกุฏิและศาลาการเปรียญ และในพ.ศ.
2528 ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลปากพูนพ่อท่านบุญให้ ปทุโมเป็นพระที่บำเพ็ญเพียรตั้งมั่นอยู่ในสมณธรรมอย่างเคร่งครัด มีวัดปฏิบัติเรียบง่ายปฏิปทางดงามเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้ได้พบเห็นเป็นส่วนใหญ่ ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นที่ยอมรับและศรัทธาของ ลูกศิษย์ซึ่งมีทั้งข้าราชการทหารตำรวจประชาชนพลเรือน ล้วนเคารพศรัทธา ในตัวท่าน และเคยมีลูกศิษย์ของท่านที่เป็นทหารกล้าของกองทัพภาคที่ 4 ค่ายวชิราวุธ ต่างล้วนเคยเข้ากราบนมัสการพ่อท่านบุญให้ และท่านได้มอบตะกรุด ให้พกติดตัวไปปฏิบัติหน้าที่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ทหารหาญหลายต่อหลายรายต่างมีประสบการณ์แคล้วคลาด กันมาหลายหนจนเป็นที่เลื่องลือว่าท่านเป็นเทพเจ้าแห่งวิทยาคมด้านคงกระพันชาตรีและแคล้วคลาดพ่อท่านบุญให้ ปทุโม เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกรูปหนึ่งและได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้าวัตถุมงคลของพ่อท่านบุญให้ ปทุโมเป็นที่เลื่องลือว่าท่านเป็นผู้มีวิทยาคมทรงพุทธคุณเข้มขลังรูปหนึ่งของภาคใต้ ปัจจุบันพ่อท่านบุญให้เป็นที่รักนับถือศรัทธาของชาวนครศรีธรรมราชเป็นดั่งเพชรเม็ดงามอีกเม็ดหนึ่งของ เมืองนครศรีธรรมราชในขณะนี้ปัจจุบันการเดินทางไปกราบนมัสการหลวงพ่อบุญให้ที่วัดท่าม่วง มีความสะดวกสบาย เนื่องจากวัดท่าม่วงตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเส้นทางคมนาคมสะดวกโดยการที่ได้ไปกราบพระดีๆเปี่ยมด้วยเมตตาถือเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอย่างยิ่งในปัจจุบัน พ่อท่านบุญให้ ปทุโม สิริอายุ 94 ปีพรรษาที่ 74 ดำรงตำแหน่ง เจ้าคณะตำบลปากพูนและดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดท่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช สุขภาพของท่านยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีไม่มีโรคภัยใดๆ